นี่จ้าทุกคนคาเฟ่กรีนการ์เด้นพี่ไปข้างหลังพี่ยังไปไม่ถึงเลยเห็นแต่ม้าน่ารักไปติดอยู่กับม้า
ตรงบ้านต้นไม้ตรงนั้นเลยค่ะ
ตรงบ้านต้นไม้เนาะแต่พี่ก็ถ่ายไกลๆพี่ก็ไม่นึกว่าตรงนั้นจะเป็นคาเฟ่ชัดๆสักทีแต่ไปมาเนี่ยครับทุกคนแต่พี่ขอถ่ายตรงนี้ นี่ปกติช่วงไหนคนจะเยอะๆไม่แน่เนาะช่วงนี้ high season แล้วเนาะคนก็เริ่มเนี่ยฮะ
ช่วงนี้เริ่มเยอะแล้วค่ะถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะจะเต็ม
แต่ห้องนอนนอนสบายมากพี่เนี่ยยังมึนๆอยู่เลยเนี่ยเมารถ รู้เป็นอะไรช่วงนี้ไปกินอาหารบางทีตีกันไปหมดเลยอ่ะ กินเมื่อไปกฐินมาด้วยไงวันนั้นน่ะก็กินแบบสนุกสนานใหญ่เลยเดินมาเสร็จแล้วก็ร้อนๆใช่ประสบกันหลายอย่างกระเพาะมันเป็นอย่างเงี้ยพี่ต้องพกยาแต่ว่ามานอนที่นี่หายเหนื่อยเลยทุกคนห้องสวยมากนอนสบายมากห้องน้ำสวยห้องนอนเลิศ
ผสมกันหลายอย่าง
<laughs> ไม่เปิดแอร์ยังได้เลยอากาศดีตอนเช้าๆมีหมอกเนาะจ้ะเนี่ยให้เห็นหน้าน้องก็น่ารักมากเดี๋ยวไปเราต้องคิดถึงที่นี่แน่เลยพรุ่งนี้ต้อง check out จ้ะฮะ รถมากลำปางกรีนการ์เด้นหาของกินก็ไม่ได้ยากเนาะแถวเนี้ยแล้วก็บรรยากาศโรแมนติกด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างๆสักหน่อยหนึ่งทุกคน นะครับ ดูสิ รถมาก น้องเขากันเองมากเลยจากการคุยเมื่อวานเราไปถามต้นไม้ที่มันเป็นเหมือนดอกสวยๆอะแล้วหนูบอกมะคาเดเมียนัทใช่ไหมมันไม่ใช่ <laughs> แบบน้องก็ดูจริงใจมากเลยอะ เป็นมิตรมาก นี่ค่ะ เนี่ยน้องครับ ทุกคนมาหาน้องเขาได้นะ นะ มาลำปางกรีนการ์เด้นทางออกทางเข้าเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขับรถมายิ่งสะดวกสบายเลยฮะทุกคน นะครับ นะฮะตอนเย็นๆทุกคน เราชอบต้นสีตรังตรงนั้นด้วยนะมีต้นสีตรังสีม่วงๆอ่ะ จักรแรนด้า จักรแรนด้าอยากจะสัมภาษณ์น้องเขาอีกจังเลยแต่เกรงใจน้องเขาเพราะว่าเดี๋ยวไปขอไลน์น้องเขาเดี๋ยวต้นบานเที่ยงขอไลน์น้องก็เผื่อจะได้ส่ง เวลาลงคลิปโปรโมทให้ชาวโลกรู้น้องเขาจะได้ไปดู น้องจ๋า
ค่ะ
นี่ หนูเป็นคนลำปางโดยแท้ป่ะ
ใช่
เหรออย่างนี้หนูก็จำคำขวัญประจำลำปางได้สิ
ค่ะ
จำง่ายมากไหนว่ามาสิ
ถ่านหินลือชารถม้าลือนาเครื่องปั้นลือนามงานวัฒนธรรมลือไกลฝึกช้างใช้ลือโลก
แต่ตรงเนี้ยไปพระธาตุลำปางหลวงก็สะดวกใกล้เนาะ
ใช่
ไม่กี่กิโลแล้วใช่ไหมฮะ
ประมาณไม่ถึง20นาที
อย่างอำเภอสบปราบเนี่ยมีอะไรเที่ยวบ้างที่นั่น
สบปราบเหรอคะ
น้ำตกวังแก้วดูอยู่อำเภออะไร
ตกวังแก้วอยู่วังเหนือ
วังเหนือแจ้ซ้อนล่ะอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
แจ้ซ้อนอยู่เมืองปาน
เมืองปานเนาะพี่ชอบมากเลยมีน้ำร้อนบ่อน้ำร้อนแล้วก็เป็นไม่หาได้ไม่ง่ายเนาะที่มีทั้งน้ำตกแล้วก็เนี่ยบรรยากาศแล้วก็มีบ่อน้ำร้อนในน้ำตกใกล้ๆกันและอำเภออะไรอีกเถินมีอะไรเที่ยว
ใกล้ๆตรงนี้ก็วัดดอยพระชานค่ะวัด
ดอยพระชันตรงนี้ก็ใกล้เหรอครับอ๋อพี่น่าละที่นี่ถึงลำปางกรีนการ์เด้นเนี่ยเขาจะแบบ popular มาคนนักท่องเที่ยวจะพักธรรมชาติแถวนี้ก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ไกลเมือง 4-5 กิโลมีรถยิ่งดอยพระชานที่ถ่ายโฆษณาเรเจนซี่สวยจะไม่กี่กิโลลูกจากที่นี้ไป
เดียว ไม่ถึง20เหมือนกันค่ะ
ก็ใกล้ๆแต่พระธาตุลำปางหลวงใกล้กว่าเนาะ
ใช่
แล้วที่หนูไปเที่ยวมาจบหมดแล้วยังเป็นคนลำปางเนี่ยไปวัดปงสนุกแล้วยัง
ยังไม่ โอสนุกไปแล้วค่ะ
ต้องไปเนาะยูเนสโกเขาดังมากแล้ว วัดศรีชุมก็ต้องไปแน่นอนสวยศรีชุมศรีเกิดศรีบุญเรืองเนาะ
ค่ะ
วัดแนวพม่าเมื่อก่อนพม่าเขาเยอะเขามาทำงานป่าไม้เนาะเขาก็เลยสร้างวงสร้างวัดกันนะพม่าที่ลำปางก็จะดังวัดม่อนพญาแช่ไปไหมยัง
ไปมาแล้ว
อุ้ยไปมาแล้วเหรอพี่อยากไปมากเลยสวยไหม คือดูในรูปแล้วสวย
ก็สวยอยู่ค่ะ
แต่พี่ไปวัดม่อนจำศีลมาพี่ชอบม่อนจำศีลมากไปยัง
ม่อนจำศีลตรงไหนคะ
ตรงปากขามตรงแถววัดม่อนปู่ยักษ์
อันนี้ไม่
สวยต้องไปอยู่ต้องไปม่อนจำศีลจะมีสามเจดีย์สามแบบคือเขาไม่ค่อยโปรโมทจริงๆตรงนั้นน่ะสวยพี่ชอบ
เพราะวัดม่อนจำศีลมันมีหลายที่มากเลยค่ะชื่อนี้
อะไรบางจังหวัดก็มีชื่อนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะอำเภอจังหวัดนี้ก็มีหลายที่
ถ้าเกิด อ๋อเหรอครับเหรอครับอ๋อ แล้ว ถ้าเกิดกินข้าวซอยที่เนี่ยข้าวต่างข้าวซอยพี่ไปบ้านข้าวซอยมาหนูไปมาหรือยังบ้านข้าวซอยตรงแถววัดพระสุชาดารามพระแก้วดอนเต้าอะจะมีอนุสาวรีย์รูปปั้นของเจ้าแม่สุชาดาแล้วก็บ้านข้าวซอยจะอร่อยมากพี่ไปมานานแล้ว
ข้าวซอยป้าบุญ ก็ ถ้าเลยไปอีกข้าวซอยป้าบุญก็อร่อย
เอาข้าวซอยป้าบุญใช่ไหมอ๋อ
เลยหลวงพ่อเกษมไปอีกนิดนึง
ทีนี้ หลวงพ่อเกษมนี้อยู่ ก็ไม่ไกลจาก
เลยวัดแก้วดอนเต้าไปนิดเดียว
อ่าโอเคเห็นว่าเขาจะมีงาน
งาน
ลงทงลงทานทำบุญประจำปีวันที่26 27หรือ
ใช่
เดือนพฤศจิกายนนี้แล้วอะเนาะอันใครก็มาพักที่นี่ได้เลยกรีนการ์เด้นรีบรีบวางแผนเพราะว่า26
เป็นวันเกิด
27เขาจะมีงานเฉลิมฉลองวันเกิดของแนววันเกิดของท่านใช่ไหม26 27ประมาณเนี้ย2 วันก็บอกคนเยอะมากแล้วก็ลงทานก็ปังมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะทุกคนต้องวางแผนเวลาจะมาลำปางต้องดูช่วงด้วยเนาะและที่นี่จะมีกิจกรรมอีเวนต์การท่องเที่ยวอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
ล่าสุดสถาบันราชภัฏนะฮะลำปางเห็นเขาจัดทัวร์กับรถไฟอะฮะพาเที่ยวเหนืออะไรกันทุกปี
เดี๋ยวมีล่องสะเปาน้ำ
อ่า เหรอฮะเป็นยังไงฮะอันนั้น
กระทงเป็นเหมือนขบวน บนเรือ
อ่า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 
ตรงสะพานออเรนจ์ ตรงห้าแยก
อ่า อ่าโอเค
เป็นงานของ
ห้าแยกหอนาฬิกาเหมือนลอยกระทงด้วยนะช่วงนี้ลอยกระแต่ที่ลำปางเที่ยวทุกปีก็มาลำปางกรีนการ์เด้นเนาะสงบมีความเป็นส่วนตัวนะฮะแล้วก็อากาศดีทุกคนจะบริการดีน้องเขาน่ารักมากเราชอบคุยกับน้องเขาเขาให้คำแนะนำที่ดีนะฮะไม่มีความรู้สึกว่าเขาจะเบื่อเราเลยทุกคนน่ารักมากค่ะนี่ค่ะบรรยากาศดูสิห้อง
ลอยกระทง
ใครจะไปคาเฟ่เชิญด้านในไม่ไปแล้วค่ะมึนๆหัวทุกคนจ้ะนี่ทางเข้าอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยทุกคนมานั่งเล่นได้สบายสบายออกประตูตรงนี้ก็ไปคาเฟ่ได้เหมือนกัน นะฮะ นี่เวลามาเช็คอินต้องมาหาน้องก็ตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยพระอาทิตย์ตกหลังห้องเราทุกคน เนี่ยน้องๆทีมงานก็ขยงขยันนะฮะ ต้นจาม ต้นสีตรังสีม่วงจักรันด้าให้มันดูอีกรอบไปดูน้องม้าไหมพรุ่งนี้ต้องออก6 โมงเช้าทุกคน เดี๋ยวจะได้ ถ่ายเอาไว้ก่อนที่จะออกเช็คเอาท์ไป นี่ฮะดอกสีตรังนะฮะ นี่น้องก็น่ารักมากเลยกันเองยิ้มแย้มแจ่มใส นะฮะ ไปดูม้าน้องม้าอยู่ไหนจ๊ะ นี่ไงน้องม้าอยู่ตรงนี้คาเฟ่อยู่ตรงนู้นน่ะบ้านต้นไม้เราไม่ได้พาเดินไปเนาะ เขามาหาทุกคน เขาเดินมาหา นั่นไงลำปางกรีนการ์เด้นคาเฟ่ เขามาหาทุกคน ครับพรุ่งนี้กลับไปนะลูก พรุ่งนี้กลับแล้วนะครับเช็คเอาท์พรุ่งนี้6 โมงจ้ะ ให้นักท่องเที่ยวมาหาลูกเยอะๆนะ กลับแล้วนะครับ น่ารักมากเขาเดินมาหาเมื่อเช้าเขาก็เดินมาหาแต่เรากลัวเขาก็เลย ไม่กล้าเข้าใกล้ สบายดีนะลูกนะ น่ารักมากเลยครับ เป็นมิตรมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วนะครับ จะจำกันได้ไหม นะครับ ตัวผู้ด้วยค่ะเป็นผู้ชาย เขาเป็นผู้ชาย น่ารัก จับได้ไหมลูก จับได้ไหมครับ จับได้ไหมครับ ก็จะนั่นไม่กล้าจับเขาอ่ะ เขาไม่ชินไง นะครับเขาไม่ชิน ครับลูก ครับดมใหญ่เลย ดม เป็นมิตรน่ารักลูก น่ารักครับ ไม่กล้าจับอ่ะทุกคน ให้เขาดมไป ครับผมครับ ครับอุ่นๆอมอุ่นๆเขามาดมครับผม ครับขอบคุณครับ ไม่กล้าจับอยากจับผมเขาอะ กลัวเขาจะตกใจ สัญชาตญาณเขาเนาะยังไม่ชินเนี่ยไม่ใช่คนเลี้ยงคนเลี้ยงก็อยู่ตรงนู้นฮะมีเหมือนเมื่อกี้ที่เราเดินมาผู้หญิงกับผู้ชายคู่สร้างคู่สมคู่นู้นนะฮะ โอเคเนาะน่ารักมากเลย ดม ครับผม เราก็ตื่นเต้น สวัสดีครับน่ารักมากเลย นะ กลับแล้วลูก กลับแล้วนะครับพรุ่งนี้ โอเคนะพอสกล้องก่อนทุกคนจ้ะเดี๋ยวเขาตกใจ กรีนการ์เด้นคาเฟ่เดินไปตรงนู้นข้างหน้าสีส้มๆนะครับทุกคนโอเคนะ ไปกันนะครับ เจอกันนะครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจักรจี จักรจีจักรจี นี่คือกรีนการ์เด้นนะครับลำปางกรีนการ์เด้น ที่พักน่ารักมากทุกคนมีม้าด้วยแห่งเดียวในโลกเลยที่มีม้าตัวเดียวแบบนี้นะครับ ที่พักสบายนอนสบายมาก เลิศ นี่บรรยากาศโรแมนติกโอ๊ย เขาดมใหญ่เลยทุกคน เขาดมใหญ่เลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อุ๊ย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 น่ารักเขาทักทายเขาทักทาย อย่ากัดนะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> น่ารักมากเมืองรถม้าลือลั่นเนี่ยนะฮะแห่งเดียวในโลกนะมั้งตอนนี้ที่มีรถม้าแบบ เขลางนครที่นี่เท่านั้นทุกคนจ้า นะครับ ไปเดี๋ยวพ่อไปละเดี๋ยวพี่ไปละจ้ะ เจอกันนะครับ